มีคนถามครูนะคะว่า ตอนที่ครูเจอวิกฤตเหลือเงินติดตัวยี่สิบบาท ครูไม่เครียดบ้างหรอ ครูรู้สึกดีได้เลยทันทีหรอ ครูไม่วิตกกังวลบ้างหรอ เพราะตอนนั้นมันเหลือยี่สิบจริงๆนะคะ สิ่งที่ครูจะบอกเราวันนี้นะคะ ในเมื่อก่อนนะ ครูก็รู้สึกค่ะ เพราะครูไม่รู้ค่ะว่าครูจะรู้สึกอะไรไปได้ดีกว่าการที่ครูจะต้องเสียใจร้องไห้โวยวายหรือกล่าวโทษเหตุการณ์สถานการณ์ค่ะ แต่เมื่อครูนะได้ตื่นรู้ว่าการที่เรายิ่งทำแบบนั้น ยิ่งรู้สึกไม่ดีกล่าวโทษเหตุการณ์อารมณ์ไม่ดีมากขึ้นเท่าไหร่ค่ะ สถานการณ์ดูมันเลวร้ายลงเรื่อยๆค่ะ ชีวิตครูดิ่งลงเรื่อยๆค่ะ แต่เมื่อครูได้ตื่นรู้เกี่ยวกับกฎแรงดึงดูดค่ะ ว่าเมื่อเราคิดดีทำดี พูดดีรู้สึกดีดีค่ะ และชีวิตครูก็เปลี่ยนไป หลังจากนั้นเองค่ะ ครูเลิกที่จะพูดถึงหนี้ค่ะ ครูเลิกที่จะพูดถึงเรื่องราวไม่ดีต่างๆค่ะ ครูปรับเปลี่ยนจุดแรกเลยคืออารมณ์และความรู้สึกค่ะ ครูดึงอารมณ์และความรู้สึกของครูค่ะ ให้กลับมาสร้างความมั่งคั่งในอารมณ์ก่อน นั่นคือจุดแรกค่ะ ที่ทำให้ครูเริ่มพลิกวิกฤตเป็นโอกาสเปลี่ยนจาก ยี่สิบบาทเป็นหลักล้านค่ะ ครูสีตา พรสวรรค์ปั้นเองได้ค่ะ